The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องมวลชนเชียงรายรวมตัวแก้ปัญหาสารปนเปื้อน ชาวเชียงรายไม่ทนนะครับ เร่งรัฐบาลแก้ปัญหาแม่น้ำหลายสาย หลังเผชิญสารปนเปื้อนจากเมียนมา กระทบวิถีชีวิต มวลชนเชียงรายรวมตัวให้แก้ปัญหาสารปนเปื้อน กลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่จังหวัดเชียงราย และใกล้เคียงในนามเครือข่ายประชาชน ปกป้องลุ่มน้ำกก สายรวก โขง จัดกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก รณรงค์เพื่อแสดงเจตนารมณ์ แก้ไขปัญหามลพิษข้ามแดน เพื่อหาช่องทางปิดเหมืองแร่ทันที โดยทำหนังสือถึงผู้นำไทย จีน เมียนมา และว้า ให้ตรวจที่มาของความขุ่นของน้ำนะครับ ที่ภาพถ่ายดาวเทียม พบการทำเหมืองแร่อย่างน้อย 40 จุด เหมืองบางแห่งตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น กมธ.ความมั่นคงแนะรัฐบาลต้องแก้ปัญหาว้านะครับสำหรับการประชุมคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ได้หารือถึงปัญหาสารหนูที่ปนเปื้อนในแม่น้ำกก และแม่น้ำสาย ที่เกิดจากการทำเหมืองแร่ต้นทางน้ำจากประเทศเมียนมา ในพื้นที่ว้าแดง ส่งผลกระทบประชาชนและสิ่งแวดล้อม โดยในระยะสั้นนะครับต้องหาวิธีการป้องกันไม่ให้ขยายเป็นวงกว้าง เช่น สร้างฝายชั่วคราว ซึ่งจะใช้งบประมาณไม่มาก และสามารถทำได้ทันที จากนั้นหาวิธีกำจัดตะกอนที่ปนเปื้อนสารหนูและระยะยาวนะครับ หน่วยงานด้านความมั่นคงดำเนินการกับกลุ่มว้าแดง และทุนจีนเทา ด้วยการเพิ่มความเข้มข้นทางการทูตมากกว่า ในขณะที่ยังมีปัญหาสารปนเปื้อนนะครับ ค่าแรงก็ยังไม่ถึง 400 บาท ประชุมค่าแรงร่มนะครับ ค่าจ้างขั้นต่ำยังต้องลุ้นต่อไป ขึ้นอัตราค่าจ้าง 400 บาททั่วประเทศ ยังไม่เป็นผลนะครับ การประชุมล่ม องค์ประชุมไม่ครบ การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 ครั้งที่ 5 ล่มอีกครั้ง หลังกรรมการค่าจ้างมาเข้าร่วมประชุมไม่ครบอีกครั้ง โดยวาระการประชุมในวันนี้มีทั้งหมด 5 วาระ หนึ่งในนั้นก็คือการทบทวนอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี 2568 เพื่อเดินหน้าการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศ ฝันที่รอก็เกอร์นะครับ ผ่านมาเกือบครึ่งปี การประชุมคณะกรรมการค่าจ้างตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนสักครั้ง เกี่ยวกับแนวทางและเป้าหมายของการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำรอบใหม่ ขณะที่คณะกรรมการค่าจ้างชุดใหม่ ก็ยังไม่สามารถหาตัวแทนที่เหมาะสมเข้ามาทำงานได้ ทำให้ปัจจุบันต้องใช้คณะกรรมการชุดเดิม ในการประชุมพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำแต่ละครั้งนายบุญส่ง ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้าง เปิดเผยหลังจากการประชุมว่า แม้ในวันนี้การประชุมจะล่ม เนื่องจากกรรมการค่าจ้างฝ่ายนายจ้างติดภารกิจสำคัญนะครับ แต่วันที่ 17 มิถุนายนนี้จะเปิดประชุมอีกครั้ง ซึ่งในวันนั้นคาดว่าที่ประชุมจะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับแนวทางการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในรอบใหม่นี้นะครับ ออกมาให้ผู้ใช้แรงงานได้ชื่นใจกัน